ไปก็99จ้า
แผงพระนี่เยอะเลยนะครับนี่ ผมอยากแนะนำท่านผู้ชมเพราะว่ามีท่านผู้ชมในช่องผมชอบ ถามว่ามีแผงพระหรือเปล่านะครับมีนะครับที่นี่มีเยอะมากเลยนะ มีแผงพระแล้วก็มีพวกขาย พระเครื่องนะครับพระเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับถ้าอยากมาส่องพระหรืออยากจะมาเดินซื้อของประเภท ของเก่าแล้วก็ของสะสมนะครับของหายากที่เราอาจจะลืมไปแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ตลาดแนวของถมนะครับ เดี๋ยวผมเดินดูรอบนอกก่อน วันนี้อาจจะหลงเหลงอยู่เพราะว่า ตลาดนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าไม่ใช่ตลาดใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ เป็นตลาดที่แบบ ก็มีมานานแล้วนะผมมาหลายรอบแล้วแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละครับคือไม่ใหญ่มากอะ เท้ามือสองนะครับฝั่งนี้ ของเก่าเป็นตะเล็ดต่างๆนะครับ
200แล้วแกแวนนี่
เดี๋ยวผมเดินดูฝั่งโน้นก่อนนะ แดดแรงมากนะวันนี้ เดี๋ยวผมอาจจะไปต่อที่ตลาด เดอะมิวรังสิตนะครับตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินตลาดนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ย้อนกลับไปทางโน้นนะครับ นี่ พระเครื่องต่างๆนะครับอยากมาส่องพระก็ มาเดินได้ชิวๆนะ
มาเลยมาเลยพระเพียบ กำลังลงอยู
<laughs> นี่
่
ตลาดวังน้อยนี่เยอะมากเลยท่านผู้ชม อยากมาดูพระดีๆอยากมาส่องพระนะครับ
ส่องเลยกำลังจัดร้านอยู่
แนะนำเลยเนี่ย <laughs> พ่อค้ากำลังจัดร้าน ตลาดนี้มีดึกไหมครับมีเลิกกี่โมงครับ
ประมาณ2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม2 ทุ่มโอ้ยังมีเวลานะมาเลือกได้มาเลือกได้
มีเวลา พี่อาจจะมาเร็วไปเดี๋ยวรอบเย็นรีวิวอีกทีนึง
<laughs> ใช่ใช่ตอนนี้ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลยอากาศร้อนนะครับนี่โอ้โหดิ
ใช่ใช่ ถึง 5 โมงเนี่ยกำลังสวย
โอ้โหนี่เครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือช่างพวก
ช่างของจุกจิก
อะไรต่างๆนะครับเยอะมากเลยตลาดนี้นะ เนี่ยแนะนำนะครับแนะนำตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะครับอยุธยานะครับผม ประเภทของเก่ามือสองนะครับ โอ้ตลับเทปยังมีเลยเนี่ย ตลับเทปซีดีนะครับ เครื่องมือช่างนะครับอันนี้เป็นพวกอะไหล่ช่างต่างๆนะ ผมร้อนนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสว่านมือสว่านฟืนนะครับ สว่านเจียต่างๆนะรู้สึกจะเป็นมือใหม่นะ อันนี้รู้สึกจะเป็นมือใหม่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราผมเก็บรูปนิดนึงนะครับ
เย็นแล้วหอม พี่ก็ไปใส่น้ำแข็งดิ หนูว่าไม่ทันละ
ทันแล้ว
พี่พร้อมเติมน้ำผึ้งมาก
ไม่ทันแล้ว
ของใหม่ก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่
กีตาร์ไหมกีตาร์800
เสื้อมือสอง
กรอบเหรอ มันเป็นรูปอะครับ
<laughs> สวัสดีครับ โอ้วันนี้ขายความคาด หนังแท้ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียว นี่ โอ้โห อันนี้ขายความคาดไม่ถึงนะครับ ก็คือเข็มขัดนะครับ <laughs> ขายเข็มขัดนะครับ ของเล่นก็100นะครับ อาจจะตั้งยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมไปเดินดูตลาดเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะครับ ตลาดมันใหญ่ไหมมันก็พอสมควรครับ แต่ว่า ของจะเน้นไปทางเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าครึ่งต่อครึ่งนะ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เป็นเสื้อผ้ามือสองนะ ก็เป็นประเภทที่เขาไปคัดมาแล้วมาขาย ราคานะครับ อีกราคาหนึ่งมาจับราคาประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเดินดูนิดหนึ่งนะครับ เป็น เสื้อผ้าแนวเกาหลีมั่งกางเกงยีนมั่งตัวละ100นะครับ ตัวละ20ไม่ค่อยมีนะ มีน้อยนะ ก็มีเหมือนกันนะครับ20อันนี้ก็เป็นประมาณ60 บาท20 บาทนะครับ เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้า แหล่งใหญ่ก็ต้องเป็นตลาดปัฐวิกรณ์นะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่ทราบว่าเขาไปเอามาจากไหนนะครับอาจจะเป็น ตามแหล่งนั้นนะครับขาย80นะ เกงยีน เสื้อ มือสองนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้านะครับ วันนี้ก็พาเดินให้ดูทั่วๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนมากมาจะเดินเฉพาะตรงที่ เป็น ตลาด ของเก่าซะมากกว่า ตลาดเสื้อผ้าเขาก็มีนะ แต่ว่าก็จะเป็นเสื้อผ้าแนว มือสองนะ มือสองเนี่ย มือสองสภาพดีแล้วกันนะครับ โอ้ผมร้อนมากเลย50 บาทขึ้นไป20นะครับ10 บาทไม่มีนะ เนี่ย อันนี้โอ้อันนี้20 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดู20 บาทนิดนึงนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเกรด20 บาทนะครับท่านผู้ชม 20 บาทนะครับอันนี้ ก็จะเป็นพวกเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดนะครับ ถ้าเป็นกางเกงยีนก็ประมาณ50นะ
ก็แม่จะไปทำยา
เนี่ยครับ อันนี้มาให้ดูตลาดเสื้อผ้านะครับนี่ แถบนี้ทั้งแถบนะครับนะ ตลาดเสื้อผ้านะครับ ถ้าตลาดมือสองก็ต้องเดินออกมาด้านหลังนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเดินอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ นี่ เขาขายกันอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะ <laughs> แถบนี้ก็มีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของทั่วไปนะครับนะของใช้จุกจิกนะครับมีอะไรก็เอามาขาย อาจจะยังไม่ตั้งร้านเสร็จนะครับเพราะว่ายังร้อนอยู่นะ โอเคครับผมไม่เดินไปนะฝั่งนี้ โอเคครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของใช้เบ็ดเตล็ดรองเท้าก็มาขายนะครับเครื่องเสียง กีตาร์นะครับ ของใช้ทั่วๆไปนะครับ คือพูดง่ายๆของเก่าทุกอย่างแหละเอามาขายหมดทุกอย่างเลย ยางรถยนต์นะ จะเป็นแนวญี่ปุ่นก็เยอะนะครับ กบใส่ไม้ก็มีนะครับ นี่ เป็นกบใส่ไม้นะครับ <laughs> ของแปลกๆนี่เยอะเลย ผมเดินอ้อมไปฝั่งโน้นนะครับเมื่อกี้เนี่ย ก็คือพ่อค้าอาจจะตั้งร้านไม่เสร็จนะครับ
ถามว่าชัดไหมชัดแจ๋วเลย
เครื่องเสียงก็มีนะครับ
ไม่เห็นแสงหรอก มันได้ทั้งโน้ตบุ๊กทั้งอะไรต่ออะไรได้หมดอ่ะ
ก็เป็นตลาดวังน้อยอยุธยานะครับ ตลาดวังน้อยเมืองใหม่อยุธยานะครับท่านผู้ชมวันนี้แนะนำตลาดอีกหนึ่งตลาดนะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่โตเท่ากับตลาดที่ผมเคยไปนะครับแต่ว่าของก็มีให้เลือกมากมายเหมือนกัน นะครับนี่ เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพเก็บภาพนิดหนึ่งนะครับ ประเภทอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับสิ่งมอเตอร์ไซค์ไม่ควรพลาดนะครับนี่ พวกท่อไอเสียนะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์อะไหล่รถยนต์นะครับ
เดินไวๆ ไปครับพี่น้องนะเด้อ เพื่อภาพสวยๆนะครับ อยากให้ท่านพี่น้องนะครับพี่น้อง วันนี้จากใจทีมงานอีสานให้ไรนะครับ ฝากพี่น้องไว้ทำงานแล้วกันเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
ช่วงนี้เดี๋ยวมีเพลงที่ขอขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ครับผมนะฮะ จากเพลงที่ขอขึ้นมา
เดินอีกรอบสุดท้ายนะครับ ผมเดินวนไปวนมานะท่านผู้ชม เพื่อให้ท่านผู้ชมรู้ว่าตลาดนี้มันก็มีอะไรให้เดินเยอะแยะเพราะว่าบางทีเดินมารอบแรก อาจจะยังตั้งร้านไม่เสร็จนะครับ
จ่ายเงินกันแล้วอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะมาล้วงไข่กันก่อนนะคะคุณพี่ขวดละ10 บาทได้ล้วงไข่กันด้วย
การล้วงไข่
เจออะไรก็รับไปเลยนะจ๊ะคือไม่มี แน่นอนนะจ๊ะได้เป็น ไฟแช็กค่ะ ได้เป็นเตาแก๊ส
ของเก่ามือสองนะครับ ของสะสมนะครับตลาด <laughs> พ่อค้าก็มีลูกเล่นนะครับ <laughs> จริงๆแล้วเป็นของเขาเองนะ ท่านผู้ชมก็มาเลือกซื้อได้นะครับอะไรรถมอเตอร์ไซค์บางทีก็เป็น งานเหมามานะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่า อาจจะเป็นของเถื่อนของนี่นะ คือบอกของบางอย่างมันจะเป็นของที่เขาประมูลมานะครับ จากเสียงกงต่างๆแล้วก็เอามาขายปลีกอีกทีหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูร้านนั้นนี่เขาบอกตั้งเต็มกำลัง เนี่ยของญี่ปุ่นนะครับ สินค้าญี่ปุ่น ของญี่ปุ่น
ขวามือซ้ายมือเลือกก่อนได้เลย